ครับ มาพบกับลุงบุญพาชมอีกคลิปครับคลิปนี้ จะพาเพื่อนๆมาชม การปลูกทุเรียนที่ถูกต้องนะครับ นั่นก็คือ มุ่งเป้าหมายไปที่ โคนต้น นะครับ เกี่ยวกับการปลูกนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ นี่เป็นการปลูกที่ ถูกต้องมากๆนะครับ เพื่อนๆชมดิครับ นี่เป็นอ่า เนินดินนะครับหรือว่าเป็นโคกที่เราสร้างขึ้นมา แต่ดูดิครับ การปลูก ต้องให้ ดินที่เขาเพาะชำนะครับ สูงกว่า โคกที่เราทำขึ้นมานะครับ ประมาณสักหนึ่งนิ้วนะครับสูงกว่าประมาณสักหนึ่งนิ้ว เพื่อที่จะให้รากฝอยของเขานะครับที่อยู่ด้านบนนะครับรากฝอยของทุเรียนนี่แหละครับ เขาได้ แตกรากออกมาหาอาหารบน ผิวดินนะครับ เพราะว่าตอนที่เราใส่ปุ๋ยก็จะอยู่บน หน้าดินเนี่ยครับอยู่บนผิวดินนะครับ ทุเรียนก็จะ ได้รับ สารอาหารทำให้ใบของเขาเนี่ยครับเห็นไหมครับ เขียว งดงามนะครับ นี่เป็นวิธีการปลูกที่ถูกต้องนะครับ เพื่อนๆดูสิครับ ต้นนี้ไม่ต้องทำร่มเงานะครับ แต่ใช้ ร่มเงาของกล้วยนะครับดูครับเป็นร่มเงาของกล้วยนะครับ นี่เป็นระบบน้ำที่ ติดตั้งเอาไว้แล้วก็ ใช้ร่มเงาของกล้วยนี่ครับ ปลูกกล้วยให้ร่มเงาเอาไว้นะครับ บดบังแสง ให้เขานะครับ ทุเรียนปลูกใหม่ต้องการแสงแค่พอลำไรนะครับไม่ต้องเยอะนี่ครับโดนบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่ครับ ก็ เขาก็พอที่จะสังเคราะห์แสงได้แล้วนะครับ ต้นนี้ก็ปลูกมาประมาณสักหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับ รากก็ พอที่จะ เริ่มเดินแล้วนะครับ นี่คือเป็นการปลูกที่ถูกถูกต้องนะครับ อ่าราก ฝอยจะอยู่บนผิวดินนะครับจะอยู่บนผิวผิวดิน หนึ่งอาทิตย์ เมื่อติดต้นก็ใส่ปุ๋ย ให้น้ำสม่ำเสมอดูดิครับ ดินเปียกตลอดนะครับนี่ครับเปียกชื้นตลอดเลยนะครับ นี่เป็นการปลูกที่ถูกต้องนะครับต้องให้ดิน ที่เพาะชำสูงกว่าเนินดินประมาณสัก หนึ่งนิ้วนะครับ รากฝอยของเขาก็จะ เดินดี แตกรากออกมารับปุ๋ยที่เราใส่ให้หลังจาก ปลูกผ่านมาหนึ่งอาทิตย์นะครับ ปุ๋ยที่ใส่ก็เป็น สูตรเสมอนะครับ เน้นสูตรสิบห้าก็ได้สูตรสิบหกก็ได้นะครับส่วนยี่ห้ออะไรนั้น ก็ได้ทั้งนั้นนะครับ ก็ เมื่อปลูกไปแล้วนะครับ มัน ให้น้ำนะครับถ้าเข้าช่วงฤดูแล้งนะครับแต่ถ้าช่วงฤดูฝนก็ ไม่ต้องให้น้ำจน น้ำเยอะเกินไปนะครับ นี่ครับเหตุผลที่ปลูกสูงขึ้นมาหนึ่งนิ้วนะครับเพื่อป้องกัน น้ำคึงโคนต้นนะครับป้องกันน้ำคึงโคนต้น อ่าก็รากของเขาก็จะไม่ แฉะน้ำนะครับ เขาก็จะทำให้รากแตกออกมาได้ดีนะครับ ในตอนปลูกก็ ตัดรากขดและก็สำคัญนะครับทุกครั้งที่ทำการตัด กิ่งหรือราก ต้องให้ใช้ปูน ขาวนะครับหรือว่าปูน กินหมากหรือว่าปูนโดโลไมต์นะครับ ปูนขาวโดโลไมต์ทาที่ ส่วนที่เราตัดนะครับเพื่อป้องกันเชื้อรานะครับนี่ครับแสงแดดก็ บดบัง ก้อนเมฆนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ทุเรียนแค่ประมาณปลูกผ่านมาหนึ่งอาทิตย์เขียวบินใบเป็นมันเลยนะครับ นี่เป็นขั้นตอนที่ปลูกทุเรียนได้ถูกต้องนะครับ อ่าเห็นไหมเมื่อแดดออกนะครับเขาก็ได้รับแสง แค่พอ พอที่จะ สังเคราะห์แสงได้นะครับ นี่เป็นขั้นตอนปลูกทุเรียนที่ดีนะครับที่ถูกต้องนะครับ อ่าปลูกสูง ขึ้นมาหนึ่งนิ้วเพื่อป้องกันน้ำ ขังคือโคนต้นนะครับ นี่คือ เน้นที่ การปลูกที่โคนต้นนะครับ นี่คือเป็นวิธีการที่ปลูกที่ถูกต้องนะครับ น้ำจะไม่ขังโคนต้นโดยเด็ดขาดนะครับไม่ขังโคนต้นโดยเด็ดขาด ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ใส่ปุ๋ยสูตร เสมอนะครับ และก็ พร้อมกับ ลด น้ำหมัก กระตุ้นรากหรือว่าเร่งรากนั่นแหละครับ เขาก็จะเจริญเติบโตขึ้นมาอย่างสวยงามนะครับ ระบบน้ำอย่าให้ขาดนะครับระบบน้ำอย่าให้ขาด นี่เป็นการปลูกทุเรียนใหม่นะครับระบบน้ำอย่าให้ขาด เมื่อเราได้ดินที่ดีแล้วนะครับเราได้ดินที่ดีแล้ว น้ำเมื่อไม่ขาด นั่นก็ เป็นการ ครบขั้นตอนดินน้ำ ส่วนลมนะครับก็คืออากาศไม่โกรกจนเกินไปจนว่าลมพัดจนต้นบิดหักนะครับ นั่นก็ต้องดูวิธีด้วยนะครับ ทิศทางลมในการปลูกนะครับ ลมต้อง หรือว่าเรียกว่าอากาศถ่ายเทนั่นแหละครับดินน้ำลมก็คืออากาศอากาศถ่ายเทได้ดีไม่หมักหมมความชื้นเอาไว้ ก็จะทำให้ทุเรียนของเราไม่ติดเชื้อ ส่วนไฟนั่นก็คือแดดดังที่ลุงบุญเคยบอกธาตุทั้งสี่นั่นแหละครับวันนี้ ทุเรียนต้นนี้มีครบเขาก็เลย เติบโตได้ดีนะครับ ทั้งดินสมบูรณ์แบบน้ำไม่ขาดลมพัดโกรกได้ดีเห็นไหมครับถ่ายเทได้ดีชวัน ใบก็เห็นไหมครับโดนลม อากาศถ่ายเทได้ดี อ่าแสงแดดก็พอลำไรนะครับ การปลูกถูกต้องครับ รากไม่ คึงน้ำ สูงขึ้นมาประมาณทั้งหนึ่งนิ้ว อ่ารากก็จะเดินได้ดี หนึ่งอาทิตย์ ผ่านไปก็ใส่ปุ๋ย สูตรสิบห้าหรือว่าสูตรสิบหก เน้นสูตรเสมอนะครับ เพื่อ บำรุงให้ต้นของเขานะครับ เติบโตได้ไว สำคัญอย่ามองข้ามไปนะครับ ใช้น้ำหมัก กระตุ้นรากเร่งราก เมื่อรากเขาสมบูรณ์ดี อาหารที่มีเขาก็จะ ซึมซับ ดูดขึ้นไปนะครับให้ใบสังเคราะห์แสง เมื่อใบสังเคราะห์แสงเขาก็จะเจริญเติบโตหอกหามขึ้นมาได้ดี นี่เป็นสิ่งที่ เพื่อนๆที่ปลูกทุเรียนต้องการนะครับ ก็ถือว่าครบสมบูรณ์แบบนะครับเป็นการปลูกทุเรียน ที่ถูกต้อง นะครับ ก็ เน้น ดินน้ำลมไฟการปลูกโคนต้น ยกสูงขึ้นมาทำเนินใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้า ปัญหาต่างๆก็จะ ไม่เกิดขึ้นนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ลุงบุญก็ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่างไรแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ลุงบุญพาชม จะนำเสนอคลิป ต่างๆเสนอเพื่อนๆ เอฟ ซี ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ